Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
ตำข้าวคั่วเสร็จแล้ว ต่อไปก็
ตำพริกกับหัวหอม
ตำพริกหัวหอม
ตำตะไคร้ก่อน แล้วมันจะได้แตก คนละคนเข้ากับขัว
คั่ว อันนี้เราตำก่อนแล้วไปคั่วแม่นบ่
ตำแล้วก็ขัวใส่ ไอ้อันนี้
เอาวางไว้
ขัวใส่เครื่องใส่ไก่ ตำตะไคร้ก่อน ต่อมาก็ตำพริกก็
แม่เอาไปวางหยิบไปวางให้แหน่
หัวหอม
ยายหมูยายหมูมากินข้าวละข้าวนำกัน มื้อนี้ยายนางโชว์ฝีมือเด้คุณนายนางโชว์ฝีมือเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะอ่อม
อ่อมไก่ค่ะ
อ่อมไก่เพิ่นว่า แซ่บอยู่เด้คุณนายนาง ฝึกเปิดฝีมือคุณนายนางเฮ็ดให้กินสองรอบละ
<laughs>
คุณนายนางเปิด YouTube เฮ็ดตาม YouTube เพิ่นว่า
เป็นไงคุณนายจึงถือแกงถุงกิน ผู้เปิด YouTube ก็เฮ็ดได้แกงอ่อมบ้านเฮา พ่อแม่พาเฮ็ดเป็นค่ะ
มุมนี้ดีกว่าแสงสวย เผ็ดพอดีว่ะ
พอดีบ่ต้องเอาเผ็ดหลาย ความเผ็ดหลายเนี่ย เผ็ดแต่คนมัก ผักอันนี้ก็เอาไว้ถ้าลวก กินน้ำพริก
เดี๋ยวอีแม่เฮ็ดเดี๋ยวหนูสิตำน้ำพริกปลาทูตำป่นปลาทูให้ มื้อนี้กับข้าวเมนูกับข้าวต้มเล้งบ่
ต้มเล้งเสียนั่นเด้
ต้มเล้งน้ำพริกปลาทู อ่อมไก่ ข้าวเหรอ
บ่ขัวนี่แหละมันสิบ่ได้คาวเดี๋ยวมันมีน้ำอยู่แล้วบ่ต้องเอาใส่ ขัวนี่ล่ะมันสิบ่ได้คาว
ขัวไก่
คัน เอาต้มใส่โลดคือจั่งต้มเดี๋ยวมันสิคาว
จับจั่งซี้ ผักเยอะไงจะได้กินเยอะๆยายมักบ่แม่นบ่
อืมแต่มันก็สิยุบลงแหละ บ่หลายปานใดดอกแต่มันก็ยุบหนูฉีกใบบักกูดแล้วยัง
ฉีกไว้แล้ว
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.